เมนูหมูทอดน้ำปลาใช่ว่าจะมีแต่3ชั้น ใช้ส่วนสันคอมาทอดก็อร่อยไม่แพ้กัน เครื่องปรุงแค่3อย่างหมักทิ้งไว้1ชั่วโมงสำคัญที่การทอดต้องทำแบบนี้เท่านั้น ถึงจะได้หมูทอดนุ่มๆหอมน้ำปลา สีสันสวยงาม รสชาติกลมกล่อมอร่อยสุดๆ ไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยครับ ไปครับ ส่วนผสมของสันคอหมูทอดน้ำปลาครับ มีสันคอหมู หั่นเป็นชิ้นประมาณเท่าๆนิ้วมือเนี่ยครับ น้ำปลา น้ำตาลมะพร้าว ผงปรุงรส ส่วนผสมมีแค่นี้ครับสำหรับหมูทอด แต่ว่าเราจะทานกับน้ำจิ้มแจ่วนะครับ ส่วนผสมของน้ำจิ้มแจ่วมีน้ำปลา น้ำมะขามเปียก น้ำตาลมะพร้าว ข้าวคั่ว พริกป่น ต้นหอมซอย มาเริ่มกันที่หมักหมูกันก่อนเลยครับ น้ำปลาครับ น้ำตาลมะพร้าว ผงปรุงรสครับ นิดหน่อยนะครับ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ครับ ใส่น้ำเปล่าไปสัก2ช้อนครับ น้ำธรรมดานี่แหละครับ ไม่ต้องน้ำเย็น คนให้น้ำตาลละลายครับ พอน้ำตาลละลายแล้วก็ใส่หมูครับ ทีนี้ก็นวดเลยครับ คลุกเคล้าครับ ให้เครื่องปรุงเข้าในเนื้อหมู จนน้ำเครื่องปรุงแห้งนะครับ อาจจะมีคนสงสัยว่าทำไมต้องใส่น้ำด้วยครับ เราใส่น้ำลงไปเพื่อทำให้หมูเรานุ่มครับ จะทำให้หมูมีความชุ่มชื้น เวลาเราไปทอดแล้วมันจะไม่แห้ง ไม่กระด้าง สูตรนี้เราจะไม่ใส่แป้งครับ ทอดแบบนี้เลย น้ำปลาหอมๆ นวดไปเรื่อยๆครับ ยิ่งนวดนานยิ่งดีครับ นวดนานๆหมูจะนุ่ม นี่ครับ นวดจนน้ำเครื่องปรุงแห้งแบบนี้ครับ ก่อนที่เราจะทอดให้เรานำไปแช่ตู้เย็นสัก1ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยครับ ใช้แล็บก็ได้ครับ เพราะว่าง่ายๆก็ไม่ต้องแล็บครับ ใช้ถ้วยอย่างเงี้ยครับ ครอบปิดไปเลย เราแช่หมูในตู้เย็นช่องธรรมดามาได้1ชั่วโมงครับ ตอนนี้เราจะมาเริ่มทอดกันเลย ตั้งกระทะให้ร้อนครับ ให้ร้อนจัดเลย ใส่น้ำมัน ให้เราใช้ไฟกลางค่อนไปแรงนิดๆในการทอดครับ พอน้ำมันร้อนได้ที่ใช้มืองังดูพอรู้สึกร้อนมือครับ ใส่หมูได้เลยครับ ใส่ลงไปแล้วให้เราคนอยู่เรื่อยๆนะครับ สูตรนี้นี่เราใส่น้ำตาลปี๊บ ถ้าเราไม่คนนี่หมูเราจะไหม้นะครับ ในส่วนที่ติดกับกระทะนี่ จะไหม้แน่นอน ถ้าเราใส่หมักแต่น้ำปลาอย่างเดียวนี่มันจะออกเค็มอย่างเดียวนะครับ มันจะไม่มีความกลมกล่อม เพราะฉะนั้นเราต้องใส่น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวลงไปนิดนึง รสชาติมันก็จะกลมกล่อมขึ้นนะครับ ไม่ได้เค็มอย่างเดียว ทีนี้ปัญหาของน้ำตาลเวลาเราใส่ไปนี่มันจะไหม้ครับ พวกประเภททอดๆนี่ เพราะฉะนั้นให้เราคอยคนอยู่เรื่อยๆแบบนี้ครับ ใช้ไฟกลางค่อนไปแรงได้เลยนะครับ อย่าให้มันอยู่นิ่งๆครับ คอยคนไปเรื่อยๆ หอมน้ำปลามากครับ น้ำมันนี่จะค่อนข้างร้อนจัดหน่อยนะครับ เพราะว่าเราใช้ไฟกลางค่อนไปแรงเลย สังเกตว่าจะมีควันขึ้นหน่อยๆนะครับ คนไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ จนหมูเราสุกเหลืองนะครับ ถ้าเราทำเป็นทอดน้ำปลาแบบนี้นะครับ แนะนำให้เป็นใช้เป็นส่วนสันคอนะครับ ถ้าเป็นส่วนอื่นนี่มันจะไม่มีความนุ่มนะครับ ความนุ่มจะน้อยกว่า แต่ถ้าจำเป็นต้องใช้ส่วนอื่นจริงๆ อย่างเช่นสะโพกหรือว่าสันนอกอะไรแบบนี้ครับ ก็แนะนำให้หมักข้ามคืนไปเลยครับ หมักเช้าทอดเย็นหมักเย็นทอดเช้าอะไรประมาณนี้ครับ ใส่ตู้เย็นไว้ ก็จะทำให้หมูเรานุ่มได้เหมือนกันครับ นะครับ เราใช้เวลาไม่นานนะครับ อันนี้ทอดมาไม่ถึง5 นาทีนะครับ ก็เริ่มเหลืองหน่อยๆแล้วครับ ถ้าเราทอดนานไปเนี่ยหมูเราจะกระด้างนะครับ ไม่นุ่ม มันต้องให้ด้านในนุ่มๆนะครับ แต่ถ้าใช้เป็น3ชั้นก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับ จะต้องทำอีกแบบหนึ่งทอดอีกแบบหนึ่ง นะครับ พอเริ่มเหลืองแบบนี้เร่งไฟแรงสุดเลยครับ มันจะได้ไม่อมน้ำมันนะครับ พอได้เหลืองตามที่เราต้องการก็เตรียมตักพักได้เลยครับ ทอดหมูเสร็จแล้วเรามาทำน้ำจิ้มแจ่วกันต่อครับ เราจะเคี่ยวน้ำตาลกับน้ำปลาก่อนนะครับ ใส่น้ำตาลมะพร้าว เติมน้ำเปล่าสัก2 ช้อนโต๊ะครับ ใช้ไฟกลางก้อนอ่อนครับ เคี่ยวน้ำตาลให้ละลาย พอเดือดขึ้นมาน้ำตาลละลายดีแล้วนะครับ ก็เตรียมใส่น้ำปลา เคี่ยวน้ำตาลกับน้ำปลาไปสักแป๊บหนึ่งครับ รอให้เดือดขึ้นมาอีกรอบ วิธีนี้เนี่ยจะทำให้น้ำจิ้มของเรามีความหอมนะครับ ใช้เวลาแป๊บเดียวครับ เดือดขึ้นมาก็ใช้ได้เลย ได้กลิ่นน้ำปลาก็โอเค พักให้เย็นแป๊บหนึ่งครับ พอเราพักน้ำตาลเคี่ยวกับน้ำปลาเย็นดีแล้วก็มาปรุงกันต่อเลยครับ เติมน้ำมะขามเปียกครับ ใส่น้ำมะขามเปียกแล้วก็ชิมรสให้ได้ตามชอบครับ เสร็จแล้วใส่พริกป่นข้าวคั่วครับ ปิดท้ายที่ต้นหอมซอยครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปเตรียมจัดเสิร์ฟกันเลยครับ สันคอหมูทอดน้ำปลาครับ เสร็จเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานแล้วครับ เสิร์ฟคู่น้ำจิ้มแจ่วนะครับ หอมมากครับ ยั่วยวนมาก เดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาติกันดูครับ ขออนุญาตใช้มือครับ หมูนุ่มมากครับ เข้ากับน้ำจิ้มแจ่วสุดๆเลย หอมน้ำปลา เค็มกลมกล่อมกำลังดี มีหวานปลายนิดๆ สูตรนี้เด็ดเลยครับ เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ